สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาฟังนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธรุ่นคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น L Karaoke นะครับ มาฟังเสียงกันครับ
มองตะวันลับฟ้า เหมือนดังว่าหัวใจ ค่อยๆจมลงใน มหาสมุทรน้ำตา หลายวันที่เธอหายไป ก็คงไปใช้เวลา อยู่กับคนนั้นจนกว่า จะคิดถึงกันอีกที โลกหมุนให้เธอกับฉัน พบเจอกันล่าช้า รักของเราจึงมา พร้อมเจ็บที่ยากหลีกหนี ฉันนี่ก็เพียงบางวัน เก็บภาพฝันทุกนาที เอาไว้บรรเทาเจ็บที่ ทุกคืนใจนี้ต้องเจอ อาศัยสะพานแสงดาว
ได้บรรยากาศมากเลยนะครับ
ที่ทร
ได้ลำโพงเพราะๆนะครับ
ดังฟ้าคอยดึงตะวัน
นะครับท่ามกลาง
คือฉันที่เฝ้า
นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับของบ้านเรา
คอยเธอ มาอยู่คู่เคียงอีกครั้ง รับฟังสุขทุกข์ที่เจอ ลมโชย
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น L Karaoke นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธของสำนัก Ks Sound นะครับ สำนักนี้ รับประกันได้เลยครับ เรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยครับ ไม่ด้อยไปกว่าแบรนด์ระดับโลกนะครับ แน่นอนนะครับ เสียงฉ่ำ เบสนุ่ม เสียงกลางหวานมาก
อาศัยสะพานแสงดาวข้ามคืนเหงาที่ทรมาน ดังฟ้าคอยดวงตะวัน คือฉันที่เฝ้าคอย
โอเคนะครับ รุ่นนี้เป็น sub bass สิบ นิ้ว อ่า พูดผิดขออภัย sub bass นะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ นี่เลยนะครับ ดอกใหญ่เลยนะครับ เป็นไว้คู่เหมือนเครื่องเสียงรถยนต์เลยนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ เป็นขนาด ห้า นิ้ว สอง ดอกนะครับ แล้วก็ tweeter นะครับ ขนาด สาม นิ้ว สอง ดอก
ภาพเธอกับเขา เป็นเงาในหยดน้ำตา ถูกสาปให้คอยเวลา คอยวันที่ฟ้าปราณี ไม่รู้ว่าเป็นเมื่อ
ตัวนี้สามารถเสียบไมค์ได้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไมค์ มี delay ไมค์นะครับต่างๆเยอะแยะเลย
ใจรัก
Echo ไมค์นะครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ
ยังยินดีคอยเสมอ
ตัวนี้เป็นชนิดตู้เปิดนะครับ เน้นฟังแบบไพเราะเลย ให้เบสสมจริงนะครับ แล้วก็ port จะออกด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นงานอะคริลิกนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เล่น ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ แล้วก็ต่างๆนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจเข้าไปสั่งนะครับ ในแฟนเพจ Facebook เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks sound และเครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรี Ks sound ได้เลยนะครับผม